สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ธรรมนูญ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ช่องเจ๊หมวยเบิกบานนะคะ วันนี้มาเบิกบานอยู่ที่ศูนย์พระบารมีนะคะ ของพี่ธรรมนูญนะคะพี่ธรรมนูญไทยทัพ FC ค่ะ
สวัสดีครับ ท่านสมาชิกและ FC ตลอดทั้งท่านผู้ฟังผู้ชม ผมบารมีพระสมเด็จธรรมนูญนะครับ ศูนย์อยู่ที่กม.ที่ 5 ตลาดนัดเครื่องบินนะตำบลวังตะกูอำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม วันนี้ผมจะมานำเสนอหลวงพ่อเงิน พิมพ์จอบเล็ก พิมพ์จอบใหญ่ แล้วก็รูปหล่อหลวงพ่อเงิน
ค่ะ
อธิษฐานจิตด้วยหลวงพ่อเงินนะประวัติที่มาที่ไปนั้นก็ชัดเจนและแม่นยำนะเนื้อหาก็เต็มเปี่ยมนะเพื่อให้ท่านได้ครอบครองและเป็นเจ้าของพระแท้ๆที่หายากแล้วนะครับคนเห็นและจะเกิดความหลงไหลและมันงดงามจริงๆนะครับกายภาพของเนื้อพระนั้นก็เก่าเป็นธรรมชาตินะครับ
ค่ะ
ดูกันเลยนะครับนี่องค์ที่
องค์ที่หนึ่ง
หนึ่ง
องค์นี้นะเอาองค์เล็กก่อนเนาะอันนี้เล็กก่อน
พิม พ์ยา
เอาพิมพ์เล็กก่อนนะคะนี่องค์ที่หนึ่งนะคะ
พิมพ์เล็ก ดูองค์ที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
ดูองค์ที่หนึ่งนะครับ
แต่ที่จริงไม่ต้องจับมันจะไม่ชัดอ่ะ
ดูองค์ที่หนึ่ง
องค์ที่หนึ่งนะคะ
ถ่ายให้เห็นจะๆกันเลยองค์ที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ องค์ที่หนึ่งนะคะกล้องซูมองค์ที่สององค์นี้นะจ๊ะใครชอบองค์ไหนแคปเลยนะคะ
ดูองค์ที่สอง ดูองค์ที่
สามองค์ที่สี
สาม สี่
่องค์ที่ห้านะคะท่านผู้ชม
ที่ห้า องค์ที่หก
องค์ที่หกองค์ที่เจ็ดนะและอันนี้เป็น
องค์ที่เจ็ด องค์ที่พิมพ์จับใหญ่นะครับ
พิมพ์จอบใหญ่นะคะ
องค์ที่
องค์ที่หนึ่งของจอบใหญ่นะคะอันนี้ค่ะอันนี้องค์ที่สองนะคะเราขึ้นมาตรงนี้นะคะท่านผู้ชมองค์จอบใหญ่นะคะใครชอบองค์ไหนแคปเลยนะคะนี่นะคะองค์ที่สามอันนี้องค์ที่สี่นะคะอันนี้องค์ที่ห้านะคะท่านผู้ชมนี่นะคะและอันนี้เป็น
จับใหญ่
เหรียญหล่อใช่ไหมคะ
อันนั้นเป็น ไหนฮะ
นี่
อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน
ค่ะ นี่นะคะ
ของแท้นะผ่านเครื่องเซ็นอิเล็กตรอนได้เลยนะครับของผมนี่ผมตรวจไม่ใช่ตรวจนั่นนี่นะตรวจระดับโลกไปเลยครับตรวจด้วยเครื่องเซ็นอิเล็กตรอน
นี่นะคะท่านผู้ชม
นะ
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นกล้องให้ดูด้วยนะคะว่าแท้แท้อย่างไรเก่าเก่าเก่าแบบไหน
ครับขึ้นกล้องให้ดู
และของพี่ธรรมนูญเนี่ย รับประกันได้นะคะท่านผู้ชมก็คือสุดยอดเพราะพี่นูนนี่เอาไปตรวจ เครื่อง
เซ็นได้เลยครับ
ค่ะ
ไปตรวจได้เครื่องเซ็นเลยฮะ
เดี๋ยวเราค่อย เดี๋ยวเราจะค่อยๆให้ ดูในกล้องนะคะว่าโอ้โหเดี๋ยวเราไปตัดไปภาพไปที่กล้องเลยค่ะ
ตัดภาพไปที่กล้องดูนะครับดูแคนไซต์ขึ้นนะครับ เดี๋ยวดูออกไซด์นะครับ พระแท้ๆเนี่ย ออกไซด์ขึ้นอย่างไรจึงได้บอกว่าเป็นพระแท้นะครับ พระถึงยุค นะครับ เนี่ยดูนะฮะ ดูตรงนี้ก็รู้นะ ดูดิครับ ออกไซด์ขึ้นพรึบเนี่ยฮะเก่าสนิมปุ๊บเลยฮะเนี่ยบ่งบอกถึงว่าเป็นพระแท้ ทันยุคนะ ดูนะฮะ ดูนะฮะพร้อมที่จะตรวจด้วยเครื่องเซ็นอิเล็กตรอนได้เลยนะครับนะฮะ เป็นพระแท้ทันยุคถ้าใครไม่มีบุญไม่มีบารมีไม่มีวาสนานี่หมดสิทธิ์เอาไปครอบครองเลยนะครับเพราะเป็นพระแท้จริงๆเก่าจริงๆทันยุคจริงๆ นะครับ พระที่แท้มากนะครับแท้แล้วทันยุค นะครับ นะครับ ดูนะ ดูครับพระแท้ทันยุคต่อไปจะเป็น พิมพ์จอบ ใหญ่นะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นจอบเล็กแล้วนะอันนี้พิมพ์จอบใหญ่
ส่วนใหญ่พิมพ์
จอบใหญ่
ค่ะ
ดูนะครับ พิมพ์จอบใหญ่ก็เหมือนกันนี่ฮะ เนี่ยดูนะ ดูนะครับ ดูออกไซด์ขึ้นเต็มเลย เนี่ย นะ ดูนะครับ
ขึ้น
แท้เนี่ยฮะ นะดูออกไซด์ขึ้นเต็มแล้ว ดูออกไซด์นะ ดูฮะดูออกไซด์ขึ้นเต็มไปเลย จึงบอกว่าแท้ทันยุค พร้อมตรวจด้วยเครื่องเซ็นอิเล็กตรอนได้เลยนะครับ ถ้าใครไม่มีบุญไม่มีบารมีไม่มีวาสนานี้หมดสิทธิ์เอาไปครอบครองเลยต่อไปจะเป็น พิมพ์ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับดูพิมพ์รูปหล่อหลวงพ่อเงิน ว่าแท้ยังไงทันยุคยังไง นะครับดูฮะ ถ้าใครเอาของผมไปนี่ถือว่า เป็นพระที่ผ่านเครื่องเซนอิเล็กตรอน ได้เลยนะครับเพราะเป็นพระแท้จริงๆนะดูนะ ดูสนิมนะฮะ นะฮะ สนิมขึ้นดูเงี้ยฮะดูนะ บ่งบอกถึงความแท้พระทันยุคนะ เนื้อหาก็เต็มเปี่ยม นะ พระแท้ๆต้องเป็นแบบนี้นะครับนะกายภาพของเนื้อพระนี้มีความเก่าเป็นธรรมชาตินะครับ คนเห็นแล้วจะเกิดความหลงไหลนะครับเพราะงดงามตระการตามากนะครับคนไม่มีบุญไม่มีบารมีไม่มีวาสนานี่หมดสิทธิ์เจอผมเลยนะครับเพราะว่าพระแท้ๆหายากแบบนี้ไม่มีอีกแล้วมีที่ร้านนี้ร้านเดียวนะครับที่มีพระ ที่ แท้ทันยุคตรวจสอบด้วยเครื่องเซนอิเล็กตรอน ได้เลยครับ สุดท้ายนี้
ค่ะ
ก็ add ไลน์เข้ามาเลยหรือเบอร์โทรก็โทรเข้ามาเลยนะครับ
อยู่ใต้ลิงก์นะคะ
อยู่ใต้ลิงก์นะครับพระสวยๆอย่างนี้หาไม่เจออีกแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ สุดท้ายนี้ผมก็สวัสดีนะครับ
ดีค่ะ